จะเห็นได้ว่าพอใส่อลูมิเนียมฉากขนาดนี้ไปเนี่ยเนื้อโฟมจะเหลือนิดเดียวเองนะครับ เวลากรีดก็ระวังปีกทะลุหน่อยครับ นี่ครับอลูมิเนียมเกือบทะลุออกมาเลย ดีที่โฟมมันแข็ง แข็งแรงเลย นี่ยกโชว์ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 ของการทำเครื่องบินบังคับ Trainer Mini ปีกบนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ EP 1 ก็ได้ทำลำตัวไป ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดได้ที่ปุ่มตัว i มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน EP นี้นะครับก็จะมาทำปีกกัน อุปกรณ์ทำปีกก็จะมี นี่โคตรใหญ่ เป็นโฟมปอนนะครับ โฟมปอนเกรด 3A จริงๆใช้ 2A ก็พอแล้วนะครับสำหรับปีกขนาดนี้ 3A รู้สึกว่ามันจะแข็งไปหน่อยนะครับ โฟมแผ่นนี้นะครับผมซื้อที่ร้านเครื่องเขียนครับ ซึ่งเป็นร้านขนาดใหญ่นะครับ ราคาก็100ประมาณ 170 บาทครับ หนา 1 นิ้ว กว้าง 60 เซนแล้วก็ยาวประมาณ 1 เมตรครับ จริงๆอันเนี้ยเหลือเฟือเลยสำหรับปีก 1 ปีก อลูมิเนียมฉากครับ เอาไว้ดามปีก อลูมิเนียมฉากยาว 50 เซนนะครับ แล้วก็ความหนา 1 มิลครับ 4 หุน เป็นอลูมิเนียมฉากสำหรับติดขอบกระจกนะครับ ผมก็สั่งซื้อมาจาก Shopee ครับ ร้านที่ผมซื้อนะครับเขาก็บังคับให้ซื้อรวมกันทั้งหมดเนี่ย 6 เมตรนะครับ ผมก็ได้ซื้ออลูมิเนียมฉาก 50 เซนมา 4 เส้น แล้วก็อลูมิเนียมฉาก 1 เมตรอีก 4 เส้นนะครับ ก็รวมกันเป็น 6 เมตร ผมก็จะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอลูมิเนียมฉาก อลูมิเนียมฉากหนา 1 มิลนะครับ ผมว่ามันหนาไปหน่อย เอาให้มันน้อยกว่า 1 มิลนะครับ แต่ว่ามันอย่าบางมาก ไม่งั้นมันจะอ่อนเกินไป เทปใยสับปะรดครับ ก็เป็นเทปลายตารางนะ มันก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ติดเหนียวด้วย ร้านเครื่องเขียนน่าจะมีขายนะครับ แต่ว่าผมซื้อจากร้านเครื่องบินบังคับ ราคาก็น่าจะ 60-70 บาทนะครับจำไม่ได้ แล้วก็จาวยูฮูกาวยูฮูพอ POR นะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วเลย เอาไว้ประกบปีกเข้าด้วยกันนะครับ ราคา 75 บาท ร้านเครื่องเขียนบางร้านก็จะมีขายนะครับ แต่ว่าผมซื้อมากับอันนี้เลยก็คือซื้อจากร้านเครื่องบินบังคับ ไม้บันซ่าหนาสัก 2 มิลนะครับ แผ่นนี้ก็น่าจะ 80 กว่าบาท ซื้อจาก Shopee นะครับ ร้านขายอะไหล่เครื่องบิน ก็ร้านเดียวกันกับเทปใยสับปะรดแล้วก็กาวยูฮูเลยครับ ไม้บันซ่านะครับ ก็จะเอามาตัดเป็นลิปปีกเครื่องบินครับ ก็เวลาตัดโฟมนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้เลย เข็มหมุดครับ เอาไว้ปักลิปปีกแบบนี้ ลวดร้อนสำหรับตัดโฟมนะครับ อันนี้ผมก็ได้สอนทำไว้ในช่องแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโฟมอัดครับ อันนี้เป็นในส่วนของปีกแพนหางนะครับ ก็คือ elevator กับ rudder นะครับ ก็จะใช้โฟมอัดหนา 5 มิลลิเมตร หาซื้อที่ร้านเครื่องเขียนที่มันมีขนาดใหญ่ๆนะครับ ประมาณ 60 กว่าบาท ครับ ในเมื่อของที่จะทำพร้อมแล้วก็ไปทำปีกเครื่องบินกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ตัดโฟมปอนมาขนาดกว้าง 10 เซนติเมตรแล้วก็ยาว 30 เซนติเมตรนะครับ 2 ชิ้นก็ตัดตามแบบแปลนที่ผมให้ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องตัดโฟมที่ลวดเนี่ยมีความยาวมากกว่า 60 เซนก็ ไม่ต้องตัดแบ่งก็ได้ครับ ให้ต่อยาวไปเลยจะได้ตัดทีเดียว แต่ว่าผมไม่มีเครื่องตัดยาวขนาดนั้นครับ ยาวแค่แบบ 30 กว่าเซนเองก็เลยต้องตัดแบ่งครึ่งครับ ผมก็จะใช้คัตเตอร์ในการตัดนะครับ ใช้คัตเตอร์ที่มันคมๆหน่อย เพราะถ้าเกิดคัตเตอร์ที่ไม่คมเนี่ยมันจะเป็นขุยอย่างนี้ครับ ส่วนคัตเตอร์ที่คมมันก็จะเรียบอย่างนี้เลย มาดูในส่วนของลิปปีกกันนะครับ ลิปปีกเนี่ย อันนี้เป็นลิปปีก Airfoil Clark Y นะครับ ก็คือข้างบนจะโค้ง ข้างล่างก็จะแบนเรียบ ซึ่งผมก็ได้ให้ Airfoil ไว้ในแบบนั้นครับ แล้วก็ปริ้นออกมาครับ ใส่กระดาษ A4 แล้วก็เอาไปแปะใส่กระดาษแข็ง แล้วก็ตัดตามรูปเลยครับ เสร็จปุ๊บก็ให้เอาไปทาบกับไม้บัลซ่าครับ ตัดออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ ตัดออกมา 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งลิปปีกอันเนี้ยที่ผมให้ไว้นะครับ มันก็จะมีความยาวอยู่ที่ 10.5 เซนครับ จากนั้นนะครับก็เอาโฟมมาเลยครับ เอาเข็มหมุดมาด้วย เอามาสัก 4-5 อัน แล้วก็เอาลิปปีกนะครับ แปะไว้เลย แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาครับ ทาบไว้งี้ แล้วก็เอาลิปปีกเนี่ยให้ด้านหน้าลิปปีกนะครับชนกับไม้บรรทัดพอดี นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเหลือออกมาประมาณ 5 มิลนะครับ เพราะว่าโฟมที่ตัดมากว้าง 10 เซน ถ้าเกิดผมให้ลิปปีกมันชนพอดีกันแบบนี้นะครับ เวลาตัดออกมานะครับ ไอ้ตรงส่วนเนี้ยมันก็จะบาง แล้วมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยขยับออกมานิดนึง เพื่อให้ท้ายปีกนะครับ มันมีความหนาขึ้นมาจะได้แข็งแรงนะครับ จากนั้นก็ให้เอาเข็มหมุดปักเข้าไปเลยครับ ปักเข้าไปตรงๆนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ แปะเข้าไป ให้ลิปปีกมันหันไปทางเดียวกันนะครับ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ รู้สึกเหมือนผมตัดโฟมไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้กับด้านนี้ไม่เท่ากัน จากนั้นนะครับก็ไปตัดโฟมกันเลยครับ ก่อนตัดโฟมก็มาเตรียมสถานที่ก่อนครับ โดยหาอะไรมาลองครับ ให้มันมีขนาดใกล้เคียงหรือเท่ากันกับความยาวปีกนะครับ จัดโฟมให้มันพอดีขอบครับ หาอะไรหนักๆมาทับไว้ครับ แล้วก็เอาลวดร้อนมาเลย ลวดอย่าร้อนมากนะครับ เพราะว่าโฟมมันอาจจะเว้าแหว่งได้ครับ จากนั้นก็ตัดลงไปตรงๆก่อนครับ ให้ลวดมันไปชนกับลิปปีกก่อน พอชนแล้วเนี่ยก็ค่อยๆดึงเข้าตัวมาเลยครับ ดึงเข้ามาในองศาที่กดลงหน่อยครับ ปีกจะได้เรียบเสมอกัน ตอนลวดจะออกนะครับ พยายามให้ลวดมันออกพร้อมกันทั้งเส้นนะครับ โฟมจะได้ออกมาตรงๆ ของผมนี่ลวดตรงกลางมันยังอยู่ด้านในปีกอยู่เลยครับ มันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ นี่สวยเลยครับ มาตัดอีกด้านครับ ลวดผมก็ออกไม่พร้อมกันเหมือนเดิมครับ นี่ตรงกลางมันจะนูนๆนิดนึง ด้านหลังด้วย ก็เอากระดาษทรายมาขัดเลยครับ ให้มันเรียบเสมอกัน เบอร์สัก 800จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันยังมีโฟมที่เกินมาอยู่ ก็เอากระดาษทรายขัดให้เสมอกับลิปปีกเลยครับ หรือใครจะใช้ลวดร้อนตัดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ขัดให้หน้าปีกเนี่ยมันมนๆครับ ตรงไหนของปีกที่ไม่เรียบก็ขัดให้เรียบเลย เสร็จแล้วก็ดึงลิปปีกออกเลยครับ นี่ครับ เนียนกริบ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยครับ จากนั้นก็ทำการต่อปีกเข้าด้วยกันครับ ใช้กาวUHU PORเหมือนเดิม แล้วก็เอาปีกอีกข้างหนึ่งเนี่ย มายีกาวแบบนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักแป๊บ เพื่อให้กาวเนี่ยมันเหนียวขึ้น พอได้ที่แล้วก็เอามาต่อกันเลย ต่อให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้ให้แห้งครับ ต่อมาก็จะทำการดามปีก ก็ให้วัดจากท้ายปีกขึ้นมา 7 เซน และวัดจากปลายปีกเข้ามา 5 เซนครับ ทั้ง 2 ด้านเลย เพื่อที่จะให้อลูมิเนียมฉากอยู่ตรงกลางปีกนะครับ จากนั้นก็เอาคัตเตอร์มาบากใส่ร่องอลูมิเนียมฉากครับ จะเห็นได้ว่าพอใส่อลูมิเนียมฉากขนาดนี้ไปเนี่ย เนื้อโฟมจะเหลือนิดเดียวเองนะครับ เวลากรีดก็ระวังปีกทะลุหน่อยครับ หรือจะตัดให้มันเล็กลง หรือไม่ก็เปลี่ยนมาใช้แท่งคาร์บอนดามเอาครับ ก็กรีดเลยครับ นี่ครับอลูมิเนียมเกือบทะลุออกมาเลย ดีที่โฟมมันแข็ง จากนั้นก็ทากาวเลยครับ ก็หาอะไรมาทับไว้ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ที่มันทะลุนะครับ ก็ให้เอาเทปใยสับปะรดมาแปะไว้ครับ ด้านนี้ด้วย จากนั้นก็เอามาแปะตรงรอยต่อของปีกนะครับ แล้วมาแปะตรงปลายอลูมิเนียมฉากครับ แล้วก็แปะตรงกลางครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปีกหลัก แข็งแรงเลย นี่ยกโชว์ แต่พอบิดปีกนะครับ มันก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพอเอาเทป OPP มาติดมันก็ไม่อ่อนแล้วครับ มาดูที่ปีกแผนหางกันบ้างครับ ก็ตัดตามแบบเลยครับ โฟม 5 มิล อันนี้เป็นในส่วนของแผ่นหางระดับนะครับ เป็น elevator ก็เจาะรู อันนี้ก็ขีดเส้นเอาไว้ เป็นในส่วนของบานพับนะครับ ตัวบังคับขึ้นลง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแผ่นหางดิ่งนะครับ เป็น rudder นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแง่งๆออกมา ก็จะมาเสียบตรงนี้ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเจาะรูครับ แล้วก็จะปักเข้าไป มันจะได้แข็งแรง แผ่นหางดิ่งก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ส่วนแผ่นหางระดับนะครับ ก็ต้องมีการดามกันครับ เพราะว่ารูมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ เนี่ยมันเอ็นได้ ก็ให้หาไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบหมูปิ้งนะครับ ไม้เสียบไก่เอามาดามไว้ครับ ผมก็จะดามประมาณตรงนี้นะครับ ดามด้านใต้ของปีกนะครับ ข้างบนมันจะได้ไม่เห็น ก็ตัดไอ้แหลมๆออกไปหน่อยก็ดีครับ เวลาปีกมันงอนะครับ ไม้มันจะได้ไม่แทงทะลุ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการเจาะร่องเลยครับ จากนั้นก็เอากาวยุฮูนะครับเอามาทาแปะเหมือนเดิมเลย จากนั้นก็เอาเทปใยสับปะรดนะครับ มาแปะไว้ตรงปลายหน่อยก็ดีนะครับ เวลาปีกมันงอเนี่ยไม้มันจะได้ไม่หลุดออกมาครับ ตรงไม้ดามนะครับ ถ้าเกิดใครมีงบหน่อยเนี่ยก็ใช้แท่งคาร์บอนเอามาดามก็ได้ครับ แต่ว่าผมงบหมดก็เลยเอาไม้เสียบหมูปิ้งไปก่อน ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ยังงออยู่แต่ว่าก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการสอนทำปีกเครื่องบินบังคับ ซึ่งผมก็พยายามสอนให้งงน้อยที่สุดแล้วนะครับ ถ้าใครยังงงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครจะ inbox เข้าไปถามในเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ EP 3 เนี่ยก็จะเป็นการทำสีด้วยเทป OPP นะครับ ผมก็จะใช้อยู่ 3 สี เพราะมีแค่นี้นะครับ จะทำออกมาสวยหรือไม่สวยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ